ฮัลโหล โอเค มันอัดเรียบร้อยโอโยก็แซมมาสู่วันนี้กับตาแต่ชื่อเราแล้วก็แขกรับเชิญ
ก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ayasaka Miki fredrock ch มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเจ้าเก่านะ
เจ้าเก่าไข่ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
อย่างนั้นแหละครับ
<laughs> เดี๋ยว แล้วอีกคนหนึ่งอะ
นะทำขนมปังอยู่แป๊บหนึ่ง
เอา
สวัสดีครับ Monoki Channel ครับ อ่า
นะ
แป๊บหนึ่งเขาทำขนมปังต่อ
<laughs> What แล้วก็อยู่กับเกม The Witchs House บ้านแม่มด
เอ้ยตะกี้ทำเสร็จแล้วภารกิจอะ
part 3 อะ What the ฮะ
นะสนใจหนูเลยหนูเล่นเกมกับน้องอยู่
อ๋อขอโทษ
เออนั่นแหละ
โอเค
ได้ปะไม่ได้
เราก็จะมาต่อ
มาที่ว่า
part 3กันเลยนะ มิกกี้เห็น
ต่อจาก part ที่แล้ว
part ที่แล้วโดนมีดตายก็แฟลตต่อเหมือนเดิม ยาอาจะ
เน็กก็ว่า
นะ
นะ
เป็นการ
ต้องหลบ
ไม่รู้อะ
เพราะงั้นอันนี้มีคอมเมนต์มานะว่า
มั่วๆไป
save บ่อย งั้นก็อย่า save บ่อยนะเนโกนะ
โอเคได้ มา
ลบลบ
อาจะ
รู้สึกใส่นูเทลล่าเยอะไป
What the fuck
นึกว่ามีแค่อันเดียวปะโถเอ้ย
ปะโถถังเอาไหม ไม่ยอมอ่ะ
หลบไปทางซ้าย อ่ะฮะ
โอ้ย
อ่าฮะ
เย่แมว
โย่ จะยังไงก็แล้วแต่ที่นี่คือบ้านแม่มด
โอ้ย
นะ
เธอคงรู้อยู่แล้วสินะใช่แล้วใช่แล้วละใช่แล้ว
มันคงไม่ใช่บ้านแมวหรอก
นะ
ใช่ไหม
โอเคเซฟแล้วก็ไปไหนก่อน
พูด ดูพูด ไม่รู้ลองดูดิว่าประตูไหนเปิดได้
อันนี้เหรอ
ห้องเยอะเหลือเกิน
อาจจะ
อุ๊ย
กบ
อบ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  พยักหน้าสายหน้าพยักหน้าอ่ะพูดกบตามมาด้วยอ้าวรู้เรื่องกันด้วยเหรอเนี่ย ข้างบนเขียนอะไร
อืม
คุณชอบกบไหม
คุณชอบไหม พยักหน้าไปว่าชอบที่จริงก็ไม่ได้ชอบ
นะเดี๋ยวจะเซฟบ่อยเกินไปก็ไม่ได้ เดี๋ยว
ลองเข้าห้องนู้นหน่อยดิมีห้องเหรอ
ประตูล็อก
อ๋อไหนข้างบนมีอะไรปะ
อันนี้ละ
อ่ะ สะพานที่บางมาก
อืม
มองลงไปตรวจสอบสะพานเดินข้ามไป
มาลินลองหาแบบพวกถ้วยอ่ะ
ยังไงอะ
อืม อะไรก็ได้ที่แมวที่มันใส่นมได้อะให้แมวกินอ่ะ
เอ่อ what
ฮะ อะไรอย่าสนใจหนูเลยเล่นเกมกับน้องอยู่
ตรวจ เดินข้ามไปมองลงมอง มองลองมองดีกว่าเนาะ
เออแบบ
คุณเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกับ คันโยกอ่าฮะ
กดมัวได้เฉย
ตรวจสอบ
ตรวจสอบสภา มีบางมีมันบางกว่าที่ขาของคุณจะ อะไรวะคุณจะอะไรวะ
มันบางกว่าขาของคุณเสียอีก
เลื้อยเหรอ อ๋อเหรอเลื้อยได้เห็นเป็นเลื้อยเฉย
นะ
ดูเหมือนว่าน้ำหนักอืมหืมโอเคเข้าใจละ
ดู
ไม่อ่านแหละ
อืม อืมนะ ดูเหมือนด้วยนำหนักของคุณ
เอาง่ายๆว่าขาด้ด้วย
แล้วจะถล่มลงได้ทุกเมื่อเลย ยังไงดีวะ เดินข้ามเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
item เออกบได้นี่
ส่งกบไป
ส่งจดหมายไปเลยก็ได้นี่
ใช่ดี
บอกว่า กบบอกว่าเชื่อใจได้เลยแล้วกบมันรู้กันมันเยอะเปิดคันโยกได้ไงวะ
อืม
ด้วยสิ่งไป
ได้แสงบางอย่างปลดล็อก
มาต้องกบ
ที่ได้ฟรีมา โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยอย่างนี้ก็เอา
save แป๊บค่ะ
เออ
กูตองมาก
มันเปิดแล้ว
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย ทำให้ห้องสองอันเหมือนกันเหรอ ใช่ปะ
ก็น่า
มันดูเหมือนจะใช่นะ
อืม
จัดเรียง เหมือนแล้ว อ่ะอ่ะฮะ
มันควรเอานี้งัดอะไร
อันนี้ใครพอรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
เราว่าน่าจะจัดเรียงให้สองห้องมันเหมือนกันมันเหมือนแบ่ง
เป็นงบนาน
ลองปิดไปห้องหนึ่งอ่ะแล้วแบบเหมือนก๊อปปี้แล้วเอามาวางไว้อีกด้านหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่า
อ้าว <laughs> หมดโควต้าแล้วลูก อดเล่นแล้ว
เราว่าอันไอสองอันอ่ะถูกแล้วเออเนี่ย
<laughs>
แล้วก็ ต้นไม้จะออกไงวะ
จับยากนะเกมเนี้ย
เอ๊ะ
มี
674
มีกุหลาบ
ดอกไม้
มาเล่นอันนี้กันพี่มา
ดอก
เกมทำหนม
เป็น
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ
เออพี่ก็เบื่อเหมือนกันนะเป็นแม่ค้าตลอดเลย
อ๋อเรารู้แล้วเนโกะ
อ่า
ดันไอ้นั่นอะกระถางอะไปอีกฝั่งนึง
ครับผมอุ้ย
อ่าให้มาเลยมาลูกค้าก่อน เอาเหรอ
ดันไปอีก ดันไป
ฮะเดี๋ยวใครเป็นลูกค้า
ลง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 ไปอีก เออ
บริการตัวเองไป
เอ๊ะเดี๋ยวอันเดี๋ยวนะแป๊บนึง
สรุป
อันนี้
อันนี้มี
อันนี้มี ห้าดอก เอากุหลาบเมื่อกี้ที่เก็บมาใส่ไปเลย
ต้องให้ลูกต้องให้ลูก
จะได้ครบ แล้วด้านฝั่งนี้มีเค้ก
กำลัง
ฝั่งนู้นไม่มี
เอ๊ะ เรางงไงอะเก็บเหรอ
ไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าเลือกหรอว่าอยากกินอะไร
ลูกค้าขอเลือกได้ไหม
เรามี
กดเลื่อนเลยตรงเนี้ยตรงกลาง
ได้ ขอเลือก
เออมีเค้กอยู่
เอ้า
ได้
ไปซ่อนอะไรตรงนั้นวะ โอเค
ไปลองโหลดดิ
มีเค้ก
Candy Shop
ตอนไปไม่เอาอ่ะตอนไม่เจอแบบเบียดเลย
อันนี้ยังแบบนี้
ตอนไปอันนั้นอ่ะ
อุ้ย
ต้องเอียง
โอเค
อือหือ
ทำไมไม่ใช้มือ
ไม่รู้
แล้วก็มีอีกอันอ่ะ
แป๊บนึงนะมันเหมือนมี มันเหมือนไม่ตรงกัน
ใช่ไหม
วางไว้ตรงนี้เหรอ
อืม ต่อไปกบอยู่ตรงกลาง
กบอยู่ตรงกลาง
พับเดียวได้แล้ว
ไหนมันมีคำใบ้ข้างบนนี่หว่า
อืมคน
ให้ดู
ภาพ
ทำไง
ภาพ
ทำภาพสะท้อน
ไม่เดี๋ยว อ๋ออันนี้เอียงเหมือนกัน
ฉีกกระดาษโพส เฮ้ยฉีกฉีกฉีก
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
มาลากเหรอ
ฉีก
นี่เอียง
ห้องซ้ายกับห้องขวาเป็นภาพสะท้อนต่อกัน ได้ยินเสียงบรรดาปลดล็อก
ได้ละ
เอาเลย
โอ้โอ้
<laughs>
มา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 
สีแดง
สีแดงอันแรก
ทางนั้นจะมีประตูนี่ใช่ไหมฝั่งตรงข้าม
เท่เท่
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต stop แป๊บแป๊บแป๊บ เอา
อ่ะฟัง
กำ เอากำ กำ
วันนี้มีเพื่อนหนูคนหนึ่งอ่ะ ทำ MMD ด้วย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
เออทำโมเดลสวยมากเลย
อ๋อ
อิดไปตามๆกันอะไรอย่างนี้
อันนี้อะไร เดลี่แม่มด อ่าน
ค่ะ
พ่อและแม่ของฉันไม่รักฉันคำเดิมเพิ่มเติมคือมึงอยู่คนละที่
อ่ะ
นะ
ไม่เห็นจอขึ้นเลยเห็นแล้ว
เอา เอากำ
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> ตกลงเห็นหรือยัง
เอาเอาเอา
เห็นแล้ว
นั่น
โอเค
มันจอเล็กอ่ะ
ใช่
ก็ทำ
ฉันเลยเอ็กพวกเขา <laughs> What
เอิร์ธ
ฆ่าเขาใช่ไหม หลังจากนั้นฉันก็อยู่ในบ้านหลังนี้ตลอดมาอืม
ไปแล้ว
อืมอันนี้คือ
อืมมันบังอ่ะ
อะไรบ้างอ่ะเพื่อน
ตรงชื่ออ่ะ
เอา
ชื่อ
ชื่อ
ฮะอ๋อ
ฮะ
กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อนแล้วไอ้ชื่อมันจะหายไปเพื่อน
อืม
มันไม่หาย
อ่า สาม
กำแรง
ผ่านประตูถัดไปโดยที่อย่าให้อะไรทำให้คุณไขว้
ก็ดู
เขวควายอะไรล่ะ
วิ่ง ไปละ
วิ่งยังไงให้โดน
บ๊ายบาย อ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
มันกำลังหิว
อะไรหิว
อะไรหิว เอ้ย
ไปทุกคน
what
ที่นี้ละ
มันกำลังหิวอะไรหิวอ่ะ
โอ้ย
จุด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  จุดมีบางอย่างอยู่ในอีกฟากนึง มอง
มองหน้าทางใกล้เปิดประตู
ฟังฟังใกล้ๆเปิดประตูไม่ทำอะไร มองฟังใกล้ๆที่หน้าต่างมีรอยเท้าฝ่ามือเรา ฟังใกล้ๆ คุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังเลื้อย วอด ไม่ทำอะไร
เจ้ากบเราขอโทษนะ
เดี๋ยวกบไปสำรวจทีดิ เจ้ากบไม่เต็มใจเข้าใจเพื่อนแต่เข้าไปหน่อยเถอะ อะไรอะ
ฝืนผักกบ
ฝืนผลักกบไปดิไปในรู
เอ้ยอะไร
What
วัด อะไรงำๆอะไรวะ จุดจุดจุด
จุดยาวเลย
อีเนโกกำลังจะโดนกินแน่นอน
มอง
จังหวะนี้
คุณไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้คุณไม่ได้ยินอะไรเลย
เอาจริงเหรอ
เปิดประตูเอาจริงเหรอ กบต้องไปดิ
อุ้ย เกือบหก
What เออ มีรอยแยกขนาดใหญ่ที่พื้นเปียกและเต็มไปด้วยกลิ่นของเลือด ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย กบ
ก็ไปละ ฮะ what
What
what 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 what
เฮ้ย เฮ้ย แอนเนียนรูปปั้นแมว อะล้อเล่นนะ นะนี่อย่าเมินฉันอย่างนั้นสิ ไม่เมินก็ได้โถ่เอ้ยมันเนียนมันเนียนตีเนียนนะหล่อน
What ไปดีกว่า
แทงสั่นหัว
น่ารัก
สั่นหัวแบบ คอหลุดไหมเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
ตรงไปยังที่ที่มีตา เบิดอยู่ข้างเดียว What ที่ที่มีตาเบิดอยู่ข้างเดียว
ตาปิด
อ๋อนี่ปิด
ปิด อันนี้เปิด
โอ้โหสองข้าง
นี่ไง ขอไปละ
น่าเกลียดชะมัดเลย
อะไรตึงๆอ๋อ
อะไรวะนั่นน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไปละ
ฮะ ทำไมทำให้มีเสียงเกิดขึ้นทั้งสี่ห้อง เสียงเหรอ เอ๊ะ ไงพวก ฉันนี้เงียบจังเลยนะ อืม จริง
อันนี้
เงียบ
ผ่านไป11นาทีแต่ขอหยุดพักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาหน้าแก้เอายาวๆเลย
อืม
<laughs> บายบายนะทุกคนฝาก subscribe ช่องโมโนคุงแล้วก็มิกกี้ด้วยโมโนคุงมิกกี้บายท่านผู้ชมหน่อย
อืม
ลาก่อยครับ
มาฮะ
ลาก่อย
ครับ
เจอเปิลครับ
ครับ
เจอปืน What
<laughs> เจอกันไงครับ บ๊ายบายครับ
อ๋อ